พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 22 มกราคม 2569 ช่วงเช้าค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่าง ตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ถึงตอนเช้าวันพรุ่งนี้ มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 16-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงไว้ด้วย
ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน